สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน
สวัสดีครับ
มื้อนี้จะมาสอนฝรั่งสิมาสอนคำว่า
I look,
อะไร
Why do I look so fat?
Yes.
I'm not fat.
<laughs> You fat.
I look so big. No.
ไม่ยอมรับเจ้าของพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะอ้วนว่าซั่นก็ยังว่าบ่อ้วนมื้อนี้ฝรั่งสิมาสอนคำว่า
Don't try.
<laughs> I want try คำว่า
You want to learn a new word today.
Yeah คำว่าอีหยัง
Polite. That's a good word to learn. Polite.
หืม
Being polite. Being kind. Polite. Being nice to someone.
Bring night.
Being
Bring polite.
polite. Polite. Not polite.
Pol
It's polite.
Play.
No.
<laughs> ว่า polite polite.
Say with me. A E I O U.
A E I O U.
Yes, good. See, you say the word too fast. I think you need to carry out the word at the end a little bit less. Polite. Polite.
Polite.
Not pro life. Polite.
Polite.
Police? No.
Polite.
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 Yes, being polite.
Being polite. เว้ายากแฮงพี่น้องภาษาอังกฤษ <laughs> ภาษา อังกฤษ
I didn't know you could say polite 10 different ways.
ภาษาอังกฤษนี่ถ้าข้อยแบบว่าถ้าเวลาเราเว้าภาษาอังกฤษที่มันบ่มี จั่งซี้เขาเจ้าก็สิฟังบ่เข้าใจเดะพี่น้องเวลาข้อยเว้ากับสามีนี่ข้อยฟังเขาเข้าใจอยู่แต่ว่าเวลาข้อยเว้ากลับคืนไปนี่เขาจะฟังบ่เข้าใจถ้าข้อยบ่มีมันก็สิคล้ายๆกันกับภาษาไทยที่เราชอช้างชอช้างว่าเราต้องออกเสียงถ้าเราคำว่าคือคำว่า yes จั่งซี้ก็บ่แม่นว่า yes ซื่อๆเดะ yes จั่งซี้เขาจั่งสิเข้าใจภาษาอังกฤษ เนาะ
I think you spit when you say s. Yes. Yes. It's very simple word.
Yes.
Yes. Not yes.
Yes. <laughs>
Like snake.
Yes. If I say yes, you understand or not?
Yet?
Yeah.
No, I don't know yet.
นั่นเห็นบ่พี่น้องถ้าคำว่า yes ซื่อๆถ้าเฮาว่าคำว่า yes ซื่อๆเขาสิบ่เข้าใจ เขาต้อง
I know, not yet. Are you ready?
เฮา
Not yet.
นั่นเห็นบ่ภาษาอังกฤษอันมันสิเป็นแปลกๆอยู่ถ้าคนบ่รู้ก็หลายพี่น้องถ้าเราต้องว่า yes เขาจั่งสิเข้าใจถ้าเฮาว่าคำว่า yes ซื่อๆจั่งซี้เขาบ่เข้าใจเดะพี่น้อง เออ ภาษาอังกฤษมันสิเป็นคำว่า not yet คือยังไม่พร้อม สิเขาเข้าใจแนวนี้คำว่า yet เนาะ กะตลกดีคือกันจ้ะพี่น้อง ภาษาอังกฤษ ถ้าเฮาแบบว่าเฮาใช้สำเนียง เฮาพูดสำเนียงที่บ่ถูกอักขระ เออ ที่สำเนียงเฮาบ่ได้ เขาก็ฟังบ่เข้าใจพี่น้อง แล้วภาษาอังกฤษถ้าเฮาเว้าแบบว่าสำเนียงบ่ถูกอักขระ เขาก็จะฟังบ่รู้เรื่องพี่น้อง คือข้อยเนี่ย ข้อยเว้าสำเนียงบ่ได้ดอก สำเนียงก็สิบ่ได้ เขาเจ้าก็ฟังบ่รู้เรื่อง เออ แต่ว่าข้อยน่ะฟังเขารู้เรื่อง เดี๋ยวข้อยเว้าเนี่ยก็สิแบบว่า ถึงแม้ว่าจะมาอยู่นี่ปีหนึ่งแล้วก็สำเนียงบ่ได้ เขาเจ้าก็ฟังบ่รู้เรื่อง ก็ถือว่ายากอยู่คือกันเนาะ นั่นล่ะจ้ะ คลิปนี้ก็มาสั้นๆ มาสอนภาษาอังกฤษ เออ สู่พี่ๆ น้องๆ ฟังเนาะ เออ ผู้ใดอยากรู้ภาษาอังกฤษ เดี๋ยววิดีโอหน้าสิมาสอนคำใดกะมาถ้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้กะส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบาย
<laughs>